ພາກັນເຮັດຫຍັງລູກ? ພາກັນຫຼິ້ນຫຍັງນີ້ນະ? ທຸຈ້າ ເຫັນແມ່ຖືມາບໍ່? ເຫັນແມ່ຖືມາ ທຸຈ້າແມ່ກັນບໍ່ລູກນະ? ສະບາຍດີປ້າລຸງແດ່ລູກ. ເນ່ເອີຍ ສະບາຍດີປ້າລຸງແດ່ລູກ. ຍັງຄົບຂອບຕານະ.
ສະບາຍດີ.
ແມ່ນອາບນ້ຳຢູ່ນີ້ ຢາກນອນແລ້ວ ຈັກຊ່ວຍໆຢູ່ນະ. ເບິ່ງຊົງແບບວ່າ ຄືສິຫຼັບແນ່ໆນະ.
ນອນບໍ່ຈ້ະລູກ? ຢູ່ເອີຍ ນອນບໍ່? ນອນບໍ່?
ພັກຜ່ອນສາຍຕາບໍ່? ນີ້ຫຼັບໄດ້ນີ້ ແຕ່ບ່າຍທ່ຽງພຸ້ນ. ໂອ້ຍ ຊິຈະແຍ່ງກັນອີກແລ້ວ. ເອີ ຫຼິ້ນນຳກັນເດ້ລະເນ່ເອີຍ. ທັກທາຍສະບາຍດີເດີ້ປ້າລຸງເດີ້ ພົບພໍ້ກັນອີກແລ້ວ. ຊ່ອງເນ່ເນ່.
ຢູ່ ກິນແມ່ບໍ່ລູກ?
ຢູ່ສອງສາວກັນ. ໂອ້ ມັນເປື້ອນໄດ້ສາວ.
ຫັກຄົນລະເຄິ່ງຊະ.
ຫັກໄດ້ບໍ່? ຫັກໄດ້ບໍ່?
ອີຫາງມັນໄວ້ປູກ.
ແມ່ສາວຫັກໄປລູກໄປ. ເນ່ມາພີ້ເນ່. ເອົາມາພີ້ ມາແບ່ງກັນຫຼິ້ນມາ. ເອົາແບ່ງໃຫ້ນ້ອງຫຼິ້ນນຳກັນໄດ້ລູກລະ. ຄົນອ່ານດ້ວຍເລີຍ.
ສາວຫັກມາ.
ແມ່ສາວຫັກໃຫ້ລູກໄປ. ອ້າວ ແມ່ສາວມາແມ່. ເອີ ໂດຍ ມາຟ້ອງປ້າ ເອື້ອຍມາໃຫ້ຫຼິ້ນນຳ.
ມາຈ້າ ມາ ມາ ມາ.
ເອື້ອຍນະ ເອື້ອຍໃຫ້ຫຼິ້ນນະ ເອື້ອຍໃຫ້ຫຼິ້ນບໍ່?
ກິນສົ້ມເລີຍ.
ມາພີ້ ມາພີ້ ມາແມ່ເບິ່ງ ແມ່ປ້າຍທີ່ໃດ ມາເບິ່ງ ມາ ມາ. ໃຫ້ເບິ່ງຄ່ະ. ມັນເປັນໄດ້ໃດ ມັນເປັນໄດ້ໃດລູກ ມັນເປັນໄດ້ໃດ?
ตุ้ม เย้ แบ่งกันคนละอันเลยบาดนี้ บ่ต้องแย่งกันเด้อค่ะ เอ้ย เฮ็ดให้ลูก หาใหม่บ่ เออ เออ
อ้ออีอ้ออีอีอ้ออีอ้อว่ะ
บางเทื่อเว้าเป็นคำก็เป็นอยู่ได้ซ้ำ บ่อยากเว้าเลย เมื่อยนำมัน
เอ้ย มาเจ้าไอ้ยูยี่ยูยี่ยูยี่อยู่
เออ
ยูริ ยูริ
ต่อกันบ่ลูก <laughs> ไม่ต่อ พอแล้วนะเพิ่นเดี๋ยวนี้นะ น้อยๆ นี่กะ ไม่ยอมได้เดี๋ยวนี้นะ
เห็นมื้อวานแล้วมันสู
แม่น เธอแปะฉันแปะแล้วเดี๋ยวนี้นะ เธอหยุมฉันหยุมได้ น้อยๆ นี่ได้
เก่าเอ้ย แต่เก่าเพิ่นยอมเอื้อยเด้ เพิ่นมีหมู่ดิ้นเด้
นี่บ่ได้สนเดี๋ยวนี้นะ
นี่ยานะ บ่มี มีบ่มีก็ชนนี่นะ
สู้อย่างเดียว
สู้เอ้ย
แม่นบ่อยู่ แม่นเด้ลูก เออ
อาบน้ำเพิ่นผมยังบ่ได้มัดเลยน่ะ
เห็นหน้านาง
บอกปะลูกแม่อาบน้ำยาสิ ยาสิ
เฮ็ดหยังอยู่ลูก อยู่ จะเฮ็ดหยังลูก
ดิ้น ดิ้น ดิ้น
นี่ก็หันดังใส่กล้องว่าซั่นน่ะ ฮะ
ดิ้น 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 ดิ้นมา เดี๋ยว ดิ้น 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 ดิ้น
ดู อยู่ อยู่ดื้อ มาสอน มาสอนแต่แม่ก็พอนะ
เย็นนะ
อยู่ดื้อ แม่นบ่ อยู่ดื้อบ่ลูก อยู่ดื้อ
แค่นี้นี่ดิ นี่นี่ แค่นี้นี่นะ นี่มีแนวญาติน้องอันนี้
แนม แนม
แนมคนน่ะ ไหวว่า
แนมน้องเฮ็ดหยัง แนม แนม แนม
เอ๊ะ
เห็นกระแลมบ่ เห็นกระแลมบ่ เออ กระแลม เออ ขี้มูก อันนี้ขี้มูกโป่งอันนี้กะ
อยู่หาเจ้าหม่องหนึ่ง ขาดยาเจ้าขาดติดหลัง
สินั่งงอแงคือว่าแบบว่าเป็นหวัดแบบว่าปวดกระตุนกระตูนะนี่นะ
แม่นอยู่
คือเขาเป็นนะจ๊ะ
เขาเป็นแบบเมื่อย เขาแบบเว้าไปเมื่อยอีอี ถ้าเป็นเด็กน้อยมีแต่อยากไห้ด้วยเลย
นี่นะ
อันนี้ก็เป็นการติดคออยู่นี่ อยากไห้อยู่ยากจัง
ไห้เลย
อยู่ซั่น
ลูกก็บ่แห้งจะมาไห้เลย อีข้านหัวเลย
โอ้ย ยั่วก่อน
มาอยู่เนาะ เนาะ เออ เนาะลูกเนาะ ไปนั่งคิดหยังแน่อยู่หั่นเนาะ
คิดว่าบ่ได้เอื้อยสิไปนำหั่น
เนาะ
เอื้อยก็แบบน้องแม่ลูก อยู่กินแต่ขี้มูกเบิ่ง
มันนัวบ่ เออ เออ
เมื่อยแบบมันหวัดฮูดังแหละ
เออ เป็นหวัด หวัดฮูดัง
ฮะ
ได้
อย่าอมลูกนะ เบิ่งเบิ่งมุด บ้าไปอีกแล้วนั่นก็มุดน่ะ
หมด หมด หมด
ครับแม่ตกขี้แดงเลย ถ้าน้องบ่ทัน
ตกขี้แดงแม่นเลยบ่
รับเลย เยี่ยลูก เยี่ยได้ เยี่ย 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 ใส่เกิบมันถืกทางแน่ลูก นี่ ใส่เกิบมันถืกเบื้องแน่ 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 โอ้ย
แฟชั่น
แย่ไปเดี๋ยวนะ เฮ็ดหยังน่ะ เออ ถืกตีเพิ่นนี่เด้อ โอ้ย แกก็ไปเอาดีกว่า มันมุดดูหั่นดอกฮะ โอ้ย มันใกล้ได้เนาะ
มือยาวอะ ทรงมือยาวอะ
โอ้ เก่งแท้ว่ะ มันถือมันมาตกแห มันตกแห
แนว <laughs> ตกแล้ว เออ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฟ้าหลังหึ่งๆ อยู่หั่น รินอยู่คืนเนาะ แม่น ลูกสาว เป็นนั่นลูกละ ปลูกต้นนี้กับมันนี่หน่อยเนาะ ฮกเนาะ ฮ่มอยู่น่ะฮกเลย แบบว่ามันหล่นลงมาเห็นบ่น่ะ
ດຽວມັນກະລົງ
ຫື?
ດຽວມັນກະລົງນີ້ ບີໄປເລີຍ.
ເອີເນາະ ພໍດີເຫັນດິນແຕກຍ້ອນເນາະ.
ກຳແພງດຸເລີຍແຫຼະ.
ພຸ້ນແຫຼະ. ເອີ້ຍ ເອົາຫຍັງ ເອົາຫຍັງ ໃສ? ເອີ ເຮັດໃໝ່ແທ້ລະ ກະມັນລົງແລ້ວກຳແພງກະແຕກ. ເອົາໃສ່ເກີບມາລູກ. ກະບໍ່ໄດ້ເບິ່ງເລີຍ.
ແພງບີ ແພງບີ ອັນນີ້ມັນ
ໄປໃສລູກຫຼ້າ? ເອີ ຈະຢຽບມັນນີ້ບໍ່? ແລ້ວຈະຖອດໃຫ້ຫຍັງເກີບຊະ. ຂີ້ຄຸກຂີ້ຢູ່ຕົວນີ້ກັບນີ້ນະ.
ແອະ ຕົ້ນໄມ້ແມ່ນະ ຍັງບໍ່ໄດ້ຫົດນ້ຳ.
ສູ້ຊີວິດອີກເນາະ. ສູ້ຊີວິດອີກດີສິລະ. ສູ້ຊີວິດອີກແລ້ວນັ້ນ. ນັ້ນ ຢູ່ ໜາມມັນໄດ້ຢູ່ນະ. ໜາມມັນປັກມືໄດ້ນີ້ ນີ້.
ກົນໄດ້ແລ້ວນັ້ນ.
ນີ້ ນີ້ ໜາມມັນນີ້.
ກົນແລ້ວກໍ
ເອີຍ ມາ.
ກົນແລ້ວກໍມາຈ້ຳໃສ່ໄມ້.
ຕິດເຊີຍ.
ຕິດເຊີຍ. ອັນດຽວ. ຕົ້ນຫຍັງນະ? ຕົ້ນມົງຄົນບໍ່? ອັນນີ້
ຈັກດູຄືກັນ.
ຕົ້ນມົງຄົນ.
ອ່ະ ມົງຄົນ.
ເອ ເອ ເອ.
ມາ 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 ມາເລີຍ.
ເຫັນລົດເອົາເດັກນ້ອຍບໍ່ນະ?
ບໍ່ແມ່ນ. ເພິ່ນບໍ່ເອົາດອກ.
ອີກແລ້ວ. ຂ້ານລ້ຽງເຮົາເນາະ. ເປືອກນົມແຫ້ງກິນນົມເກັ່ງແຮະ.
ເອົາກໍບໍ່ໃຫ້.
ຢູ່ເອີຍ.
ຍັງລູກຫຼ້າ.
ຢູ່. ເອົາແມ່ນີ້ຈ້າລູກ.
ຍັງລູກຫຼ້າ ຄຳແພງ. ຮະ? ເພິ່ນກໍທະຍອຍລົງກຸງເທບກຸງໄທເນາະ ເນາະ ເນາະ. ຖ່າຍດິນບຸນບັ້ງໄຟບໍ່? ຍັງເຫຼືອຫຼາຍເຕີບຢູ່.
ບາງຄົນກໍບໍ່ຖ້າ.
ທຳງານເດ້ ເຖົ້າແກ່ເດ້ງ ລົງໄປ. ເປັນຫຍັງ? ຫຍັງລູກຫຼ້າ? ເກີບໄປໃສແລ້ວເຮີ້ຍ? ເອົານີ້ມຸດຄົບຕີນໄດ້ລູກເອີຍຫະ. ເອີ ເອີ ຢາກຫຍັງນະ? ໂດຍ ໜາມປັກຕີນວ່າໄປກໍຢ່າ ເອົານີ້ ເອົາ ໃຫ້ໃຊ້ເກີບຊະ ເອົາ. ເປັນອະໄລ? ເອີ
ເອົາອອກ.
ໂດຍ ເອົາໃສ່ເກີບກ່ອນ ຢູຢູຕາມມາແລ້ວ ຢູຕາມມາແລ້ວ ເຫັນບໍ່ ເຫັນບໍ່ ຢູມາແລ້ວ ມາແລ້ວ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ມາແລ້ວ <laughs> ເອີ ຕັ້ງໜ້າລົດພໍ່ແຕ່ໄດ້ນີ້ເນາະ ຂອງລຸງບໍ່ ຄັນເກົ່າບໍ່ ຮະ ໂດຍ ເພີ່ມແລ້ວບໍ່ ເພີ່ມນະ
ໂອ້ ໝາກຜັກກະເລົາ ໝາກ
ກະໂດນ
ກັບອັນແມ່ແປ້ງແດງເນາະ ໝ້ຽງເນາະ ເມື່ອນັ້ນນັ້ນນະ ຂອງລາວນະ ໂອ້ ໝາກມັນນ້ອຍ ຂີ້ບາກຂອງລາວດີກວ່າ
ແກ່ໄດ້ຊາໄວ້ນີ້ນະ ໝາກມ່ວງຮອນແລນແຫຼະ
ມັນຍັງ
ຮຽບຮ້ອຍ ປິດຮຽບຮ້ອຍ ມັນຫຼົ່ນບໍ່
ຢູ່ມາໃຊ່ລູກນະ ເພິ່ນກຳລັງມ່ວງເດີ້ ເພິ່ນກຳລັງມ່ວງ
ແລ້ວກໍລັກລະຂອງແມ່ເຮົາຊິລູກ
ກຳລັງມ່ວງເດີ້
ຕິດໄວ້
ໜ້າກໍມ່ວງອັນນີ້
ຈ້າ ຕິດໄວ້ເສີຍ
ມາເອົາວ່າເລີຍ ພໍ່ເພິ່ນເອົາ ທີ່ເອົາເຫຼືອສາມໝາກ
ມັນມ່ວງໄງບໍ່ ມ່ວງຟ້າລັ່ນບໍ່
ແມ່ນແລ້ວ
ມ່ວງສາມລະດູບໍ່
ມັນແຊບເລີຍ ກິນນຳ ມັນຊິກອບມີນ້ຳນະ
ເອີ ມ່ວງສາມລະດູແລ້ວນີ້
ກິນແຊບເລີຍ ປ່ຽວບໍ່ສົມປານໃດເລີຍ
ເອີ
ເຫຼືອສາມໝາກ
ກັນຢ່າເອົາມາປູກຢູ່ເຮືອນກັນກະ ມັນແພງມັນບໍ່ດີ
ເຈົ້າເພິ່ນບອກວ່າ ປູກໝາກມ່ວງ ມ່ວງແອັບເປີ້ນ
ນັ້ນບໍ່ແມ່ນ
ແລ້ວມາປູກແລ້ວມັນອອກໝາກ ບໍ່ແມ່ນແອັບເປີ້ນຊ້ຳ ແອັບເປີ້ນຄືເພິ່ນປາຊູຫັ້ນ
ມ່ວງສາມລະດູ
ເອົາດູບໍ່ ເນື້ອໄດ້ກິນແຫຼະ
ມັນແບບອອກມັນໆຫວານເດ້
ແມ່ນ ແມ່ນ ກິນແມ່ນແຊບ
ກຳແພງ ມີກຳແພງກໍຈະມາປູກ ແລ້ວກໍຄົກ ອັນນັ້ນກໍບ່ອນອັນຕົ້ນອັນໝາກນັອດນະ ລົງໄງໄດ້ ງົວຂາວໄດ້ ແລ້ວກໍບຸເຂົ້າມາເລີຍ
ໝຸ່ນເຂົ້າໄປຍັງນະ ແຕນຕອດອອກມາແມ່ລູກ ອອກມາ ຂີ້ຝຸ່ນນະ ອາບນ້ຳແລ້ວເຮັດຊັ້ນບໍ່ນະ ອອກມາ โอ้ยเนาะ
เก็บหมากม่วงกันเนาะ สมัยก่อนได้น่ะอยู่ คำฟ้าฮ้องฝนตกสิป้าเล่นกับหมากม่วงซอ
บ่
บ่เดี๋ยวนี้
บ่ปวดมันยาว
เฒ่าแล้วบ่
ยังเด้อ ยังเด้อ เฒ่าก็มีหัวใจเด้อ
เฒ่าแล้วบ่ หัวใจอยู่ใจบ่ปวดบ่เจ้าอะ
เขาว่ากัน วันนั้นวันนั้นบ่ เฒ่าเลย
เฒ่าแล้ว
ให้เขาถึงคีบกันนะ
อ๋อ ไปใช้เฮ้ยทางนั้นทางนั้นบ่
แม่นแล้วบ่
มาพี้ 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 โย
เฒ่าแล้ว
มาลูก
มีประโยชน์ เฒ่าแล้ว
มา มา ย่างกับพี่ได้มุดครบแล้วฮะ มา
กระแตอยู่เนาะ หน่อไม้
แตกนี่เนาะ อะไรมันเนาะ
แหนงมัน
เอาไม้ยังแข็งกินบ่ได้
เอาดินมาถมหดกับใส่ได้นี่
ได้ม่วงเหลืองมาลูกนะ จูบๆ มาอย่างแท้มึงนี่ ไว้ <laughs> จ้ะ เบิ่งค่ะ เอาม่วงอันนั้นได้มันจะโดนทำจังบ่
ม่วงเหี่ย จักไผดึง แม่ ไผดึงได้เป็นกันอยู่ได้ อันคนลักเอานำฮั้วเจ้ากระจองกะเป็นง่าอยู่ได้ มันจนลงนะ
ม่วง ม่วงอึดเยอะแยะ
นั่นแล้ว
มันแต่หมากม่วง
เขาสิออนหมากมันสิเลย สิออนหมากมันสิเลย
หมากตอนนี้กินยังบ่แซ่บดอก
นะ ม่วงไข่น่ะ
ต้นเด้อ ลกปีนี้เอามัน
สุดแซ่บแต่ม่วงไข่
ไปทางใดกะ
เบิดตระกูล
โยโย่มามุดนะหั่นน่ะ มุดนี่นะ นี่ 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 สินั่งยังอันนี้ บอกหลายเทื่อบ่ได้ฟังกันนี่ มุดนี่ นี่ บ่เห็นว่ามุดนี่ ไปลูกไป
เบิ่ง
นี่ นี่ อันตีนนี่เบิ่งแน่ นี่ นี่
บ่ยากแท้เบิ่ง
ไปเร็ว ไป
เบิ่ง
ป้าบ่กินดอก ป้าบ่เอาดอก เอาเลยแม่ เอาเลย เอาเลย บุญอยู่ที่นี่แล่นปุ๊บเลยพุ่นอะ <laughs> มุดกำลังสิเริ่ม
กำลังสิได้ กำลังสิเกิด เบิ่งให้ดูเบิ่ง ใส่ ใส่
นี่แล่นปุ๊บเลยว่ะ
ใส่ จ่อยเฮ้ย
แล่นเลยบ่นี่
นั่นแหละคนจักยาน มีคนบ่จักยาน มึนก็มึน
คนมึนบ่นี่อยู่ สีตาสาวอยากนอน ตื่นแต่เช้าบ่
ม่วงเพิ่นน่ะ
ตื่นแต่เช้าบ่
เออ เช้าอยู่มัน แม่ตื่นแต่ 6 โมง 5 โมงนี่
เมืองฝนตก
ตื่นมายังบ่ปวดถ่าย เช้ากลับมานอนอีกก็ปวดถ่ายอีก เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ล้างถ้วยล้างบ่วง เสื้อผ้าอุ้ยไป
แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ แซ่บ โอ้ย แซ่บ เบิ่งแน่ แซ่บแล้วได๋ ยูยินะ เอิ้นน่ะ ไป เอ้า ถิ่มแล้วบ่แซ่บบ่ มันบ่แซ่บบ่ <laughs> ถิ่มไปเฉยวะ เฮ้ย
นี่ในนางกินแล้วบ่ เอิ้นน่ะ ยูยี่ ยูยี่ ไป ไปดินไป
อยากกินนมบ่ ปะ ขึ้นมากินนมปะ
ปะ ขึ้นเฮือนปะ อุ้มมา ถือจับมือ ยูยี่ ยูยี่
ยูยี่ ยูยี่
เนี่ยบายเลยเนาะ
เออ
เฮ็ดหยังน่ะ
จ้ะเนาะ กินจิบ่ กินจิบ่ กินจิบ่
เฮ้ย กระดิ่งเบิ่ง
ดิ่งยันมา <laughs> ยันมา กระดิ่งยันมา เป็นหยังอะ
กินอยู่บ่น้ำมันนี่นะ
ยายลูก อยากได้น้ำบ่ กินบ่น้ำ